สวัสดีครับทุกคนนะครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel นะครับตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งนะครับก็วันนี้นะครับจะเป็นคลิป vlog นะครับต้นไม่ทำคลิป vlog มาพอสมควรแล้วนะแต่ว่าวันนี้มีอะไรจะมาอัปเดตค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยตัดสินใจทำเป็น vlog แล้วกันนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับวันนี้นะครับ point หลักๆก็คือเดี๋ยวต้นเนี่ยจะไปสักเพิ่มนั่นเองนะครับอีกรอยหนึ่งแล้วนะครับก็แม่ด่าแน่ๆ <laughs> ซึ่งอันนี้ก็จะเอ่อมีขนาดที่น่าจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ คิดว่าจะวางตรงแขนตอนแรกคิดไว้ตรงคอนะครับแต่ว่าขอ save คอไว้ก่อนละกันขอคิดดีๆก่อนกลัวเบื่อนะครับก็เดี๋ยวจะไว้ตรงแขนนะครับบริเวณนี้นะครับก็เดี๋ยวเป็นรูปอะไรความหมายอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตว่า income นะครับอันนี้ต้นตั้งใจที่จะมาบอกเลยว่าต้นหา income หรือว่ารายได้เนี่ยอย่างไรนะครับในการทำฟรีแลนซ์นะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ทำงานประจำนั่นเองนะครับเพื่อจะเป็นไอเดียให้ใครหลายๆคนนะครับได้เริ่มค้นหาตัวเองนะครับแล้วก็ได้เขาเรียกว่าอาจจะได้ไอเดียในการหาช่องทางรายได้ใหม่ๆนั่นเองนะครับแล้วก็อัปเดตอาการบาดเจ็บนะครับของต้นนะครับซึ่งต้นไปเล่น push ที่หนักจนเกินไปนะครับทำให้มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ได้ไปหาหมอนะครับก็วันนี้เดี๋ยวต้นจะให้ดูว่าต้น workout อะไรแล้วก็มีการยืดแบบไหนที่ต้นเนี่ยเผลอพลาดนะครับแล้วก็ยืดไม่ครบนั่นเองครับน่าจะได้ไอเดีย workout ด้วยก็วันนี้มีอะไรจะไปทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูด้วยวันนี้ต้นกินอะไรบ้างนะครับตลอดทั้งวันนั่นเองนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักแปดโมงนะครับประมาณแปดโมงกว่าๆนะครับแล้วเดี๋ยวอันนี้ต้นเพิ่งตื่นนะครับแล้วก็ล้างผมอะไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป น่าจะกินเวย์กันนะครับสักนิดนึงก่อนไป workout นะครับจะได้มีแรงเดี๋ยวต้นอัปเดตให้ดูว่าตอนเช้านะครับ routine ของต้นเนี่ยทำอะไรบ้างนั่นเองนะครับไป routine ใหม่นะครับที่ต้นทำตอนนี้นะครับตอนเช้าก็คืออันนี้จะเป็นการเทรดนะครับคู่เงินนะครับหรือว่าเออเทรด forex นั่นแหละซึ่งต้นเข้ามาเริ่มศึกษาได้พักหนึ่งนะครับก็เป็นช่องทางการหารายได้อีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็พอเริ่มทำแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ามันสามารถหาเงินได้เออแบบที่ไหนก็ได้อะไรต้นก็เลยตัดสินใจนะครับทำแบรนด์ tllk Wealth นะครับใครที่ติดตามต้นใน Ig เนี่ยจะเห็นนะครับว่าต้นเนี่ยเริ่มแชร์เรื่องพวกนี้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งตอนเช้าต้นก็จะมานั่งดูกราฟนะครับว่ามีคู่เงินไหนที่น่าเล่นบ้างหรือเปล่านะครับแล้วก็สามารถเออต้นก็จะเปิดออเดอร์ไว้นะครับแล้วก็ตอนบ่ายก็จะมาดูอีกทีว่า เออเป็น plan เราไหมนะครับแล้วเรามีการวางแผนยังไงนะครับคุมความเสี่ยงของเรานะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่เงินนะครับต่างๆนะครับ ถ้าทุกคนเห็นนะครับนี่ อันนี้จะเป็นยูโรนะครับเทียบกับ เอ่อ เอ ยู ดี นะครับนะครับ มันก็จะมีคู่เงินต่างๆ แบบนี้นะครับต้องก็จะมานั่งดูว่าแต่ละคู่คู่ไหนมันน่าเล่นบ้าง คู่ไหนมันเป็นเทรนที่ ขาขึ้นหรือขาลงยังไงนะครับ เรามีแผนในการเทรดอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวต้นจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนเช้าในการเลือกคู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ต้นจะทำกำไรไปเท่าไหร่นะครับ เราได้คู่แล้วนะครับ อันนี้ต้นจะเล่น A นะครับ Australian กับ เจ พี วาย นะครับ Japan นะครับ นี่มันจะเป็นกราฟแบบนี้นะครับ ก็ ย่อ buy ย่อ buy นะครับ ยังอยู่ใน up trend แบบนี้นะครับ อาจารย์สอนย่อ buy ย่อ buy นะแผนของต้นคือถ้าหลุดตรงนี้มาข้างล่างปุ๊บ เราจะยอมแพ้นะครับ เดี๋ยวตั้ง stop loss ไว้ ออเดอร์เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นออเดอร์ของเมื่อวานนะให้ดู อ่า ทุกคนจะเห็นเลข สิบเก้า นะครับ มันคือ สิบเก้า ดอลลาร์นะครับ ก็กำไรไปประมาณ หกร้อย บาทนะครับ ประมาณ หกร้อย บาทไทยนะครับ ก็นั่นแหละได้ค่าข้าวนะครับ ดีกว่าเราอยู่เฉยๆนะครับ ก็ศึกษาอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจนะครับการเทรดอะไรพวกนี้สามารถเอ่อ contact นะครับ add ไลน์ได้ต้นกำลังตั้งทีมนะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ต้นพยายามทำนะครับ ก็คือพยายามช่วยให้คนเนี่ยสามารถที่จะ work out ไปได้ด้วย แล้วก็เขาเรียกว่าไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องรายได้นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าอดทำ passion ของเรา เพราะว่าติดขัดในเรื่องรายได้นั่นเอง อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ต้นจะทำนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถ คลิกนะครับลิงก์ด้านล่างนะครับ tllk Well นะครับเข้าไปปรึกษานะครับกับ พี่แอดมินได้เลยนะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบ ยาวแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเรารีบไป work out ดีกว่านะครับ เพราะว่าวันนี้ต้น เพราะวันนี้ต้นนัดช่างสักไว้ประมาณช่วง บ่ายๆนะครับ แต่ว่าเราต้องรีบไป work out ตอนเช้าแทนนะเพราะว่าหลังสักเราจะหยุดออกกำลังกายนั่นเองนะครับ โอเค ไปเจอกันที่ยิมนะวันนี้ต้องจะไป ลานที่ดีแคทลอนพระรามสองแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าต้นจะเล่นอะไร สำหรับ exercise วันนี้ต้นจะเล่นเป็น exercise ที่มันแบบ exercise ง่ายๆนะครับ แต่ว่าต้นจะเน้น slow นะครับ ก็คือควบคุมกล้ามเนื้อไม่ให้บาดเจ็บนั่นเองนะครับ เอาครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ต้น workout เสร็จแล้วนะครับ ก็สายแล้วเริ่มสายแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าต้นจะกินอะไรต้นมี challenge สนุกสนุกเนาะเพราะว่าทำคลิป vlog อย่างเดียวเดี๋ยวเบื่อนะครับ อันนี้ต้นทำรายชื่ออาหารนะครับ แล้วเราจะมาสุ่มกันว่าต้นได้กินอะไรนะครับ ซึ่งมันก็จะมีอาหารที่ bad นะ มี bad ด้วย แล้วก็มีดีที่ต้นอยากกินด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้ต้นหลุดเยอะมากๆ แล้วก็ไม่ค่อยอยากกินแบบของชีสสักเท่าไหร่นะครับ นี่ให้ดูนะครับ นี่มันจะมีแบบนี้นะครับหนึ่งแกงกะหรี่อกไก่นะครับสองแซนด์วิชหมูสับชีสนะครับสามข้าวเหนียวหมูสี่หมูแดงหมูกรอบนะครับห้าซุปกิมจิกุ้งนะครับ แล้วก็หกสุดท้ายเป็นบวบผัดไข่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาหมุนกงล้อแบบนี้นะครับทำไมมันกลับหัวหมดเลยวะ <laughs> โอเค เริ่มนะครับ เพื่อความสนุกสนานในการกดตุ๊บหมุนไปแล้ว ไปแล้ว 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 ไปแล้วอีอีอีอะไรวะ ได้แกงกะหรี่อกไก่นะครับผม เอาจริงวะในหกอย่างเนี้ย อันเนี้ยเป็นอันที่ต้นอยากกินที่สุดนะครับ แกงกะหรี่อกไก่นะครับ ก็ไปเดี๋ยวเราไปท็อปกันนะครับ ต้นเอ่อลืมซื้อตัวตัวแกงกะหรี่ แกงกะหรี่ของญี่ปุ่นนะครับ ต้นเคยกินแล้วมันอร่อย ก็ไป เดี๋ยวเราไปทำกันเลย อร่อยแน่นอน Let's go.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ต้นอยู่ที่ห้องนะครับทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสายมากๆนะครับรีบกินแล้วเดี๋ยวต้องไป สักแล้วนะครับใกล้คิวเวลาสักนะครับอันนี้นี่ที่ทุกคนเห็นนะครับที่เราจับฉลากได้นะครับในวันนี้ก็คือแกงกะหรี่เห็นไหมแกงกะหรี่ไก่นะครับหุ่นน่ากินจริง อันนี้เป็นเมนูที่ต้นลอกเลียนแบบมาจาก ลูกเทรนต้นคนหนึ่งนะครับแล้วมันอร่อยชิมแป๊บ อร่อยเหมือนเดิม อร่อยจริง ลองมาทำตามดูนะสำหรับอันนี้ นะครับก็คือ ซื้อผงแกงกะหรี่มาอันนี้ต้นแบ่งครึ่งซองเพราะว่าเดี๋ยวจะทำอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันแพงนะครับ <laughs> โอเคก็เดี๋ยว กินเสร็จนะครับเดี๋ยวต้นจะมาบอกนะครับว่า income นะครับเป็นครั้งแรกเลยที่ต้นเปิดเผยนะครับเรื่อง income หรือว่ารายได้นะครับในการ ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของต้นเนี่ยเพื่อจะเป็นไอเดียให้ทุกคนนั่นเองขอเวลากินแป๊บหนึ่งนะหิวมากๆ โอเคครับนะครับมาถึงเวลาที่ต้องจะบอกนะครับว่า income นะครับแล้วก็ ช่องทางการหารายได้ของต้นเนี่ยมาจากตรงไหนบ้างนั่นเองนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าต้นทำ YouTube มาประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็คือทำเป็นฟรีแลนซ์ YouTube นะครับไม่ได้ทำงานประจำนั่นเองนะครับซึ่งรายได้นะครับในตอนแรกเนี่ยก็คือจาก YouTube นั่นแหละนะครับหรือว่าค่า ad ค่าโฆษณานั่นเองนะครับแต่ว่ามันเป็นอะไรที่น้อยนะคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่ามันเยอะนะครับแต่จริงๆต้นบอกได้เลยว่ามันน้อยมากมากก็อย่างคลิป หนึ่งแสน วิวอะไรเงี้ยคือมันจะได้น้อยมากๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่พวกระดับที่อยู่ high high หนึ่ง เอ็ม Subscribe อะไรเงี้ยเขาจะได้จากสปอนเซอร์เป็นหลักนะครับซึ่งสำหรับของต้นเนี่ยจะน้อยมากๆนะดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่องทางแรกนะครับก็คือค่า ad นะครับของ YouTube ที่เราทำคลิปที่ต้นทำคลิปทุกวันเข้าไปเนี่ยเป็นช่องทางที่หนึ่งนั่นเองนะครับส่วนช่องทางที่สองนะครับที่ต้นเนี่ยเริ่ม เข้ามาพัฒนามากขึ้นก็คือการขายสินค้านั่นเองซึ่งถ้าทุกคนสังเกตนะครับต้นเนี่ยเริ่มขายสินค้าชิ้นแรกถ้าต้นจำไม่ผิดจะเป็น Resistance Band นะในสมัยนั้นนะครับซึ่งมันก็จะได้รายได้มาบ้างแหละแต่ว่าค่อนข้างน้อยนะครับเสร็จแล้วก็เริ่มขยับไปเป็นตัว Parallel Bar หรือว่า Bar ไม้นั่นเองซึ่งอันนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะสั่งเนี่ยสต็อกมันก็ค่อนข้างที่จะใช้ตังค์เยอะนะครับแล้วก็ได้ขยายมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นช่องทางที่สองซึ่งอันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่องทางรายได้ที่ต้นรู้สึกว่าเป็นค่อนข้าง passive ที่ดีนะครับ passive จริงๆมันไม่ได้แปลว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับเราแบบไม่แตะอะไรเลยคือเราควรที่จะไปคุมบ้างนะครับหรือว่าไปดูแนวโน้มของมันนะครับซึ่งการขายของมันคือการที่เราเนี่ยเอ่อ passive income ถ้าต้นให้ความหมายที่สำหรับต้นนะถ้าให้ความหมายของคำว่า passive income มันคือการที่เราลงแรงนะครับน้อยลงแต่ว่าได้ income มากขึ้นนะครับในระยะเวลาสั้นก็คือสมมุติว่าค่าแรงเราต่อหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเยอะมากขึ้นนั่นเองหรือว่าเราลงแรงน้อยนะครับแต่ income มัน เข้ามาเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งถ้าแบรนด์นะครับขยายไปเรื่อยๆนะครับขยาย product ไปเรื่อยๆนะครับก็มีคนสนใจพอมีคนสนใจไปใช้แล้วชอบนะครับก็บอกต่อแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือ step ที่ต้นทำนะครับซึ่งต้นต้นค่อนข้างที่จะซีเรียสกับการทำแบรนด์ของตัว TLLK มากนะครับเพราะว่าสินค้าตัวไหนที่ต้นเอาเข้ามาแล้วต้นรู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะ launch หรือว่าปล่อยออกไปนะครับมันไม่มีคุณภาพเนี่ยต้นก็จะไม่ไม่คือเขาเรียกว่าไม่ขายเพราะว่าต้นรู้สึกว่าคนที่เอาไปใช้เนี่ยมันควรที่จะได้รับของที่ดีนะครับเขาถึงจะบอกต่อคนอื่นๆเนาะก็อันนี้แหละจะเป็นช่องทางที่สำคัญเลยนะครับสำหรับการขายของนะต้นก็เป็นคนที่ค่อนข้างชอบขายของในแนวพวก bodyweight มากๆนะครับซึ่งทุกคนจะเห็นนะครับว่าใน ไลน์ Official มันจะมีแบบ Resistance Band มี Parallel Bar มี Weight Vest ตอนนี้หมดอยู่นะครับมีตัว Dip Bar ตอนนี้ก็หมดอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีเป็นเวอร์ชันใหม่ขึ้นมาแล้วต้นรู้สึกว่ามันเป็นเวอร์ชันที่ดีมากกว่าและทำให้เราสามารถที่จะเล่นได้หลากหลายมากกว่านะครับก็รอติดตามไม่เกินไม่เกินประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับแล้วก็จะเดี๋ยวมีเสื้อผ้าเข้ามาด้วยนะครับซึ่งต้นก็จะขยายแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับหาสินค้ามาใหม่ๆให้ทุกคนได้มาสั่งซื้อแล้วก็ได้ไปใช้แล้วก็ happy กันนั่นเองนะครับซึ่งเราก็อยากให้ทุกคนที่เอ่อไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ยเรียกว่าอยากให้มาดูแลสุขภาพกันอันนี้ก็จะเป็น income ทางที่สองนะครับที่ ที่ต้นรู้สึกว่า สนุกนะครับทำแล้วสนุกนะครับส่วน income ที่สามนะครับก็หนีไม่พ้นนะครับการเทรนออนไลน์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้นบอกตามตรงว่าต้นเป็นคนที่ค่อนข้าง introvert นะครับคือคนที่ ไม่ค่อยชอบที่จะไปเอาใจคนอื่นนะครับหรือว่าแบบ พี่ครับมาอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือเป็นแบบว่าเป็นคนไม่ค่อยคุยกับคนเยอะขนาดนั้นถ้าเราไม่มีเขาเรียกว่ามีบทสนทนาที่อยากจะคุยด้วยอะไรแบบนี้ก็จะเป็นคนเงียบๆเออในการเทรนออนไลน์เนี่ยต้นเข้ามาเริ่มเทรนเพราะว่าในตอนแรกที่ต้นทำเนี่ยรายได้มันยังไม่เยอะแล้วก็ต้นรู้สึกว่าต้นอยากที่จะมีรายได้มากขึ้นเพื่อที่จะไปให้น้องนะครับตากล้องหรือว่าอะไรเงี้ยมาช่วยกันทำงานมากขึ้นเพื่อให้งานมันพัฒนามากขึ้นไปซื้อ ขากล้อง gimbal ไปลงทุนในไมค์หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องค่อนข้างใช้ตังค์เยอะเนอะซึ่งเราก็มันเขาเรียกว่ามันเป็นความเสี่ยงแหละแต่เรารู้สึกว่าเราลงทุนอะไรกับพวกนี้มันคืองานของเรานะครับดังนั้นเราก็จะพัฒนาคุณภาพของงานเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งการเทรนออนไลน์ต้นก็จะรับเทรนออนไลน์นะครับก็จะมีเปิดดูว่า workout นะครับทำตารางให้ว่าแต่ละคนเนี่ย มี goal อย่างไรนะครับแล้วต้นจะวาง workout ให้อย่างไรอาหารเป็นแบบไหนนะครับซึ่งสไตล์การเทรนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตอนที่ต้น workout แรกๆเลยคืออาหารต้นจะไม่ได้มาบอกว่าคุณต้องกินแคลเท่านี้นะคุณห้ามเกินนะอะไรเงี้ยไม่ใช่คือเน้นการเลือกอาหารเป็นหลักนะครับแล้วก็ทำให้เขาเข้าใจกระบวนการในการเรียนรู้ที่จะทำให้หุ่นดีมากขึ้นเพื่อที่จะพอเขาเลิกเทรนกับต้นไปนะครับเขาก็สามารถที่จะอยู่ได้ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงรับอยู่นะครับยังรับเทรนอยู่นะครับก็เป็นรายได้แบบ safe zone ที่เขาเรียกว่าเวลามีปัญหาหรือว่าอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ยังเป็นเบาะรองนะครับแล้วก็ทำให้เรามี มี income ในการที่จะไปต่อยอดอื่นๆมากขึ้นนั่นเอง อันนี้คือช่องทางที่สามนะครับ ส่วนช่องทางที่สี่นะครับ อันนี้ต้นเพิ่งมีไม่นาน ไม่นานเขาเรียกว่าไม่นานเลยนะครับ เพิ่งเข้ามาศึกษาแล้วก็ค่อนข้างจริงจังนะครับ ก็คือการเทรด Forex นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ต้นต้นมาเริ่มเพราะว่าไปรู้จักกับพี่ชินนะครับ พี่ชิน Hero Athlete นะครับ ก็ได้ปรึกษาหารือกันนะครับ แล้วก็ได้ลองมาทำอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามัน work แล้วก็เป็นวิธีที่น่าสนใจมากๆที่จะประหยัดเวลาให้เราสามารถ work out ได้ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามี income เข้ามาด้วยนะครับ ก็คือการเทรด Forex นั่นเอง ซึ่งต้นก็จริงจังถึงขั้นที่ทำแบรนด์นะครับ เป็นแบรนด์ใหม่นะครับ แยกย่อยออกมาจาก TLLK ก็คือ TLLK Wealth นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเป็นแบรนด์ที่เราจะพูดเกี่ยวกับการเทรด Forex นี่แหละ เพราะว่า ต้นรู้สึกว่าต้นอยากที่จะช่วยนะครับคนที่เออมา work out บางคนบางคนตกงานบางคนหรือว่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการหา income ปัจจุบันมันมีเขาเรียกว่ามันมันหลากหลายมากๆ คือถ้าเราพยายามเข้าใจความรู้ใหม่ๆ หรือว่าคนข้างนอกเขาทำอะไรกันอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรามีโอกาสมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าใครที่สนใจนะสำหรับ TLLK Wealth หรือว่าการเทรด Forex เนี่ยต้นแนะนำให้ลองนะครับติดต่อเข้ามาต้นจะแทรกลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็คือ ไลน์ Official นะครับของ TLLK Wealth นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Income นะครับของต้นนะครับตอนนี้ก็จะมีประมาณ สี่ ทางนะซึ่งต้นก็จะพยายามหา หลายๆ ด้านมากขึ้นนะครับซึ่งปีหน้าต้นบอกได้เลยว่าทุกคนห้ามพลาดต้นจะทำ อาหารคลีนนะครับเป็นแบบ box set รายอาทิตย์ที่ต้นเนี่ยจะเน้นเป็นแบบกล่องสุ่มก็คือเราจะไม่รู้เว้ยว่าอาหารที่อยู่ข้างในกล่องมันคืออะไร ต้นจะเป็นคนคิดให้ทุกคนเอง ทุกคนจะได้ไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะวันนี้ฉันจะกินอันนี้ดีไหมวันนี้ฉันจะกินอันนี้ดีไหมต้นเป็นคนตัดสินใจให้เองนะครับเผื่อที่บางคนอาจจะเลือกไม่ถูกหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นไอเดียที่ต้นอยากที่จะทำนะครับ ถ้าใครที่รู้สึกว่าไอเดียนี้เป็นยังไงนะ work ไหมหรือว่าจริงๆเป็นคนชอบเลือกอาหารเองมากกว่าลองลองคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ให้หน่อยนะเพื่อเป็นการ survey นะเป็นประโยชน์กับในการที่ต้นจะต่อยอดธุรกิจของต้นนั่นเอง ปีหน้านะครับมีแน่นอนนะครับอาหารคลีนนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ income นะครับหา income นะครับหลาย ๆ ทางนะครับสนุกกับชีวิตนะครับแล้วก็พยายาม keep energy นะครับคือเอา energy ไว้ตลอดเวลา ต้นรู้สึกว่าต้นค่อนข้างที่จะไม่ได้สนใจว่า ไม่ได้สนใจว่าเราจะ เราจะจนเราจะรวยเราจะอะไรคือเรารู้สึกว่าเราสนุกกับการหาเงินอะแล้วรู้สึกว่าเราสนุกกับการทำ work out การลงทุนการทำธุรกิจหรือว่าอะไรเงี้ยเออแม้ว่ามันจะมีบางอันล้มเหลวนะครับมันเป็นเรื่องปกติเราต้องรู้จักเรียนรู้นะครับแล้วก็พัฒนามันไปเรื่อยๆนะครับมันไม่มีอะไรที่เราเก่งตั้งแต่แรกหรอกเราแค่ต้องล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนวิธีแล้วทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆต้นเชื่อว่าแม้ว่าคือเราอายุกันยังน้อยต้นเชื่อว่าคนที่ดูช่องของต้นเนี่ยอายุยังน้อยกันอยู่นะครับซึ่งเราไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เนี่ยมันมันมัน keep going ได้เรื่อยๆนะครับพยายามหาช่องทางให้เยอะๆแล้วก็พาตัวเองไปหาคนที่เขามี vision ที่ดีมากขึ้นหรือว่า vision ที่สูงกว่าเราอะไรเงี้ยเราก็จะได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากๆนะครับจากเขานั่นเองโอเคพูดยาวแล้วนะครับสำหรับ income นะครับสี่ทางนะครับก็ สู้ๆครับทุกคนก็สนุกกับชีวิตนะครับ ก็ไปเดี๋ยวโอ้โหเวลาตอนนี้ใกล้แล้วนะครับ เดี๋ยวต้นต้องรีบขับรถไปแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านสักนะครับนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าต้นจะสักลายอะไรสำหรับวันนี้นะครับ ก็อืมหวังว่ามันจะออกมาดีนะครับ ต้นเชื่อว่าจะออกมาดี แล้วก็วันนี้ต้นไปร้านประจำที่ต้นเคยสักรอบที่แล้วที่ดอกกุหลาบนี่แหละร้านเดียวกันนะครับโอเคปะเดี๋ยวไปรอติดตามกัน แล้วก็เดี๋ยวดูว่ามื้อสุดท้ายต้นจะกินอะไรนะครับ มื้อก่อนที่ต้นจะไปสักนะครับ ต้นกินเป็นขนมปังนะครับเป็นขนมปังปิ้งแบบนี้นะครับสองแผ่นนะครับ carb ประมาณตก สี่สิบ กว่านะครับ แล้วก็จะมีไข่นะครับ คือเออเป็นไข่ดาวแต่ว่าน้ำมันน้อยๆนะครับสองฟองนะครับต้นก็จะเช็ดน้ำมันที่กระทะแบบนี้เพื่อเคลือบนะครับให้ไข่มันไม่ติดกระทะนั่นเองนะครับ แล้วก็เทไข่ลงไปเลยนะครับ แบบนี้ สองฟองนะครับ โปรตีนก็ สิบสี่ นะครับ รวมๆมื้อนี้ก็ประมาณสัก สามสิบ นะครับ แล้วก็จะมีเวย์ด้วยนะครับ ต้นพกเวย์ไปด้วยนะครับ ก็ใส่กล่องไปนะครับ แบบนี้เพราะว่ารีบมากๆนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นซอสมะเขือเทศที่ต้นไปเห็นมาแนะนำนะครับ ก็คือ sugar free นะครับ น้ำตาล หนึ่ง กรัมมั้งถ้าต้นจำไม่ผิดนะครับ โอเคครับทุกคนนะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ ต้นเริ่มประมาณเที่ยงกว่าๆนะวันนี้เกือบสี่โมงประมาณสามชั่วโมงเลยนะนะลายมันไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่า detail มันเยอะนะครับสวยมากต้นโคตรชอบนะอันนี้ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะมันจะเป็นรูปมงกุฎราชานะครับที่ต้นสักอันนี้เอ่อความหมายก็เพราะว่า เมื่อไม่นานมานี้นะครับต้นได้ตัดสินใจทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่ เอาแบรนด์ตัวเองเข้าไปเกี่ยวนะครับซึ่งมันก็เป็นอาชีพของต้นแหละเป็น full time เนอะต้นก็เป็น full time ที่ทำแบบ tllk หรือว่าตัวเล็กเล่นกล้ามเลยเพราะฉะนั้นนะครับในการเอาแบรนด์ตัวเองเคลื่อนเข้าไปใน ลักษณะธุรกิจอีกแบบหนึ่งนะครับหรือที่ทุกคนเห็นกันต้นเริ่มทำ tllk Wealth ขึ้นมานะครับซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับการให้ความรู้เรื่องการเทรดแล้วก็การลงทุนนั่นเองนะครับก็เป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าต้องใช้ใจพอประมาณนะครับในการที่จะพลิกแล้วก็ ที่จะบวกหรือว่าเออนั่นแหละร่วมโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็ อืมเป็นจุดเสี่ยงแต่คิดว่าคุ้มเสี่ยงนะครับที่จะพัฒนาให้ตัวต้นเองนะครับแล้วก็แบรนด์ต้นเองเนี่ยไปในทิศทางที่มันใหญ่มากขึ้นแล้วก็ช่วยคนได้เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเลยสักรูปราชาขึ้นมานะครับหรือว่าเป็นหมวกราชาก็คือพยายามที่เหมือนเราจะก้าวข้ามตัวเองขึ้นไปเป็นราชา feel นั้นประมาณนั้นนะครับหรือว่าขึ้นไปในจุดที่เราอยู่สูงกว่าจุดเดิมนั่นเองนะครับโอเคก็ สนุกนะครับวันนี้ พี่ๆนะครับใน Mad Grey Tattoo นะครับใจดีมากๆนะครับถ้าใครที่สนใจนะครับอยากสักแล้วชอบสไตล์การสักเนอะต้นก็ แนะนำนะครับลองมาปรึกษาที่ร้านได้นะครับ Mad Grey Tattoo ต้นจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับทุกคนสามารถที่จะทักมาได้เลยนะแอดมินใจดีมากๆนะครับแล้วก็ราคาไม่ค่อยสูงมากนะครับอยู่ในระดับกลางๆแต่ว่า Quality นะครับแล้วก็คุณภาพการสักเนี่ยดีมากๆเป็นร้านที่เขาเรียกว่าเป็นร้านประจำต้นเลยแล้วกันนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นปีละครั้งแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยปีนี้ต้องว่าน่าจะถี่นะครับเพราะว่ามี plan ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโอเคก็ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อนะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะว่าต้นจะกินอะไรนะครับหิวมากๆไม่ได้กินแบบทั้งน้ำแล้วก็อาหารแบบสี่ชั่วโมงอ่ะไป โอเคครับทุกคนนะตอนนี้ก็ได้เวลามื้อสุดท้ายของต้นนะครับจะเป็นผัดบวบนะครับกุ้งแล้วก็หมูนั่นเองนะครับซึ่งปกติเนี่ยต้นจะเป็นคนใส่ไข่เข้าไปในผัดบวบนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใส่เพราะว่า ไข่ในตู้เย็นนะครับหมดนะครับเซ็งมากๆ ก็โอเคคลิปนี้นะครับยาวมากๆนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครนะครับที่ติดตามดูจนจบนั่นเองทั้งไม่ว่าจะเป็นการ workout นะครับการออกกำลังกายนะครับที่เวลาที่เราเจ็บเนี่ยเราจะเล่น workout อะไรได้บ้างนะครับก็พยายามดู movement นะครับศึกษา exercise เยอะๆมันก็จะมี exercise ที่เราสามารถเล่นและทดแทนได้นะครับไปพลางๆนะครับซึ่งตอนนี้ต้นเจ็บสับบักนะครับก็ต้องรอหายถึงจะกลับมา train หนักได้แล้วก็นะครับช่องทางการหารายได้ income ต่างๆนะต้นหวังว่าใครหลายๆคนน่าจะได้ไอเดียไปนะครับสำหรับการเริ่มนะครับการทำ personal brand ของตัวเองต้นรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ สำคัญนะครับสำคัญมากๆนะครับในโลกในโลกสมัยนี้นั่นเองนะครับซึ่งถ้ามีคนสนใจมากๆต้นจะไปเปิด OnlyFans อีกนะครับแล้วก็จะพูดเกี่ยวกับเนี่ยแหละช่องทางการหารายได้บลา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 นะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่คอนเทนต์ที่ค่อนข้าง sensitive ต้นก็จะค่อนข้างเอ่อเขาเรียกว่ากรองคนนิดนึงนะครับคนที่สนใจในการทำแบรนด์จริงๆนะครับถ้าใครอยากให้ต้นทำจริงๆก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับส่วนช่องทางการสนับสนุนนะครับตอนนี้เยอะมากๆนะครับอย่างแรกก็คือสินค้านะ bodyweight นะครับใครที่สนใจ Workout นะครับแนว bodyweight นะครับแล้วก็อยากใช้อุปกรณ์นะครับหรือว่าอะไรอย่างนี้สามารถเข้าไปดูได้ที่ไลน์แอดตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับก็จะเห็นสินค้าเกี่ยวกับ bodyweight นะส่วนสำหรับใครที่อยาก workout แต่ว่าจัดตารางของตัวเองไม่เป็นนะครับสมัครเข้ามาได้นะครับที่ TLLK Intermediate Membership นะครับเป็นระบบสมาชิกที่ต้นน่ะทำขึ้นมาเป็นพิเศษให้นะครับก็คือเป็นคลิป workout นะครับออกกำลังกายแบบ follow along นะครับก็คือเปิดทำตามเลยนะครับมีเรียงเลเวลจากหนึ่ง หนึ่งจุดห้า เลเวลสอง เลเวลสองจุดห้าเรียงไล่ไปยากเรื่อยๆจนกว่าจะถึงความสามารถของต้นนั่นเองก็จะมีทั้งใช้อุปกรณ์บ้างนะแล้วก็ไม่ใช้อุปกรณ์นั่นเองนะค่อนข้างครบครันเลยนะครับซึ่งคนตอนนี้ที่สมัครเข้ามาเนี่ยก็เล่นกันจนหุ่นเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆก็ยังงงว่านี่คือหุ่นเปลี่ยนแปลงด้วยการสมัครหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนเหรอนะครับซึ่งตอนนี้ต้องมาทำไลน์ใน community นะครับเป็นเอ่อให้คนที่สมัคร Membership เนี่ยเข้ามาพูดคุยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีเล่นกิจกรรมทุกเดือนนะครับมีแจกเวย์โปรตีนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับให้ทุกคนเออเขาเรียกว่าคืนความสุขคืนความสุขให้ชาว Membership นั่นเองนะครับก็เป็น community ที่สนุกมากๆนะครับแข่งกัน Workout นะครับแล้วก็ลงอาหารแข่งกันอะไรเงี้ยเออโคตรสนุกนะครับต้องบอกเลยกลุ่มนี้นะครับก็อย่าลืมสมัครเข้ามา TLLK Intermediate Membership เพียงหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับต้องไม่รู้ว่าจะสอนออกกำลังกายทุกคนอย่างไรแล้วนะครับมันถูกมากๆโอเคนะครับก็คลิปนี้ยาวมากๆพอก่อนนะครับก็ ขอบคุณจริงๆนะครับที่ติดตามนะครับจนจบคลิปนั่นเองนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนเพราะกลับมานะครับขับรถนู่นนี่นั่นหิวมากๆนะครับหลังจากสักนะครับก็รอยสักนี่เดี๋ยวจะมีมาเติมแน่ๆนะครับเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับวันนี้ต้นต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ